ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้มาไวไปไวนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาว เอฟ ซี Big Box Toy ทุกๆท่านนะครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับกับการอัปเกรดของ ซี หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ นะครับรุ่นนี้เป็นปืนอัดลมที่มีการอัปเกรดครับขึ้นมาโดยมีการเพิ่มตัว Silencer หรือว่าท่อนะครับที่ทุกคนรู้จักกันว่าเป็นท่อเก็บเสียงหรือ Silencer ตัวนี้นั่นเองนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับสำหรับรุ่นนี้มีชื่อว่า ซี หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ Plus นะครับหรือมีบวกนะครับจะเป็น Alloy Material Series เหมือนเดิมนะครับผมมาดูกันที่ตัวท่อกันก่อนเลยเนาะ ดูที่ดูที่ตัวท่อกันก่อนเลยนะครับเหมือนจะทำจากอลลอยแบบทั้งแท่งหรือว่าทำจากโลหะนะครับน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับผมถ้าฟังเสียงเนี่ยก็จะน่าจะรู้เลยว่าเป็นอลูมิเนียมแล้วก็แข็งแข็งมากๆนะครับ เดี๋ยวผมลองกุญแจเคาะดูนะฮะ นะครับ นะครับผม เหล็กอย่างแน่นอนนะครับสำหรับตัวท่อนะครับผมทีนี้ก็จะมีปัญหาในส่วนตัวของเจ้าปืนอัดลมตัวนี้สักนิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของความหลวมนะครับ ใครที่ใส่ท่อไปแล้วทีแรกเนี่ยผมจะไม่แนะนำให้ถอดเลยนะเพราะถ้าถอดเนี่ยเป็นแบบผมนะครับอาการที่ผมเจอนั่นก็คือแบบนี้เลยนะครับใส่เข้าไป <laughs> มันก็จะหลวมๆอย่างนี้เลยนะทุกคนนะ ถามว่ายิงเล่นได้ไหมก็พอยิงได้อาจจะต้องประคองยิงเอาสักหน่อยนึงนะครับผมสำหรับในรุ่นนี้นะ ส่วนราคาเนี่ยก็จะเท่าๆกันเลยสำหรับตัวรุ่น Plus กับรุ่นที่ไม่ Plus นะครับก็จะราคาเท่ากันเลยก็ยังไงก็ลองเลือกดูกันก็แล้วกันนะครับผมสำหรับรุ่นนี้ก็จะมีข้อเสียแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องของท่อหลวมนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าใครที่ไม่ซีเรียสนะครับใช้ไปแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าให้ติดคาไว้เลยแบบนี้นะครับหรือจะเอากาวทาติดเอาไว้เลยก็ได้นะครับไม่ต้องถอดนะครับติดไว้เลย <laughs> ก็เป็นเรื่องตลกอย่างหนึ่งสำหรับรุ่นนี้แล้วกันนะครับผม น่าเสียดายจริงๆนะครับผมใครที่ได้ไปก็อาจจะโชคดีนะอาจจะไม่ได้แบบไม่หลวมแบบผมก็ได้นะครับอ่ะ พูดถึงในส่วนอื่นๆของเจ้าตัวนี้กันบ้างนะครับก็ในเรื่องของ Safe Mode Fire Mode ก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผมในเรื่องของความแรงเนี่ยก็คิดว่าน่าจะใช้ได้พอๆกันนะครับผมนะครับง้างนกใช้ได้แต่ว่ายิงไม่ได้นะครับ โอเคเนาะวัสดุภายในนะครับผมก็มีการถ่วงโลหะนะครับเอาไว้เช่นเดิมนะฮะ ก็จะเห็นเป็นแถบโลหะข้างในอยู่ตรงนี้นะครับมีที่ห้อยพวงกุญแจด้วยตรงนี้เล็กน้อยนะครับผมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปลองยิง test กันดูนะครับผมสำหรับวันนี้ที่จะลอง test นั่นก็คือลูก เซรามิกและลูกแก้วนั่นเองนะครับผมจะแนะนำนะครับเพียงแค่สองลูกนี้ลูกเหล็กจะไม่แนะนำนะครับผมนะใครที่ซื้อไปนะครับจะได้เป็นลูกเซรามิกแบบนี้ไปแถมไปนะครับประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ลูกนะครับต่อหนึ่งกล่องเนาะ อ่ะโอเคครับไปลองเล่นกันดูครับ นี่นะครับก็ได้ทำการติดกาวมาเล็กน้อยนะครับผม ความแม่นใช้ได้นะฮะ ใช้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาทดสอบกับลูกแก้วสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง นะครับ ระยะอัดยิงเนี่ยก็คือ ขวด แก้วแตกเลยนะครับผม จะเห็นได้เลยว่านะครับขวดแก้วแตกรูอย่างนี้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆอะไรนะครับที่อยากได้ ซี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ plus นะครับแบบนี้เลยนะครับผมก็สามารถนะครับติดต่อมาได้เลยที่ช่องทางด้านล่างหรือว่า Line at bbtoy แปดแปดแปด นะครับแปดสามตัวนะครับผมโอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตาม ช่อง Big Box Toy ไว้ด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยเลยครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ